สบายดี มื้อนี้พามาเฮ็ดซุปผักหญ้าควาย ผักหญ้าควายก็เป็นหญ้าชนิดหนึ่งที่สามารถกินได้ นิยมกินอยู่ในลาว แต่ว่าก็จะกินบางบ้านบางเขตเท่านั้น ผักเฮาเก็บมาก็เอามาล้างให้มันสะอาด หลังจากนั้นก็เอาไปลวกให้มันสุก มื้อนี้ข้อยก็สิใส่ดอกผักกาดขาวแด่น้อยนึง หลังจากนั้นก็เอาผักหญ้าควายของเฮาลงไปลวก ถ้าว่าเฮามักอ่อนๆเฮาก็สามารถลวกดนได้ทุกคน บ่ฮู้ว่าหลายบ่อนหลายที่จิกินคือกันบ่ แต่สำหรับบ้านข้อยแม่นกินกันปกติ หลังจากลวกแล้วแล้วก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ทุกคน ข้อยบ่ได้ต้มดน ข้อยอยากให้มันเขียวงาม ต้มออกมาก็หน้าตาจะประมาณนี้ทุกคน เขียวๆแบบนี้ ผักหญ้าควายนี้มันจะออกตามธรรมชาติ ส่วนหลายเราจะเห็นอยู่ตามแคมป์น้ำหรือว่าตามทุ่งนา วิถีชีวิตบ้านๆก็คือไปเก็บผักหักหน่อตามธรรมชาติแบบนี้แหละกินทุกคน หลังจากต้มสุกได้ที่เราก็ออกมาพักไว้มาเกี่ยมเครื่องปรุงของเรากันเลย หมักเผ็ด ขิง หัวบัว กระเทียม คั่วให้สุก หลังจากนั้นเราก็มาตำให้มันละเอียด หมากงาคั่วของเราก็เอามาตำให้มันละเอียดคือกัน หลังจากเครื่องปรุงของเราพร้อมแล้วเราก็ไปหาขั้นตอนการปรุงกัน ใส่เกลือลงไป ผงนัวน้อยนึง ตามด้วยน้ำปลา กระเทียม หัวขิง เราก็เอาลงตอนนี้เลยทุกคน แต่ว่าข้อยตำหลายน้อยนึง มื้อนี้ก็สิแบ่งใส่น้อยนึง ย้านมันเผ็ดหลาย งาดำที่เราตำละเอียดลงไป มื้อนี้ข้อยก็สิเพิ่มเติมน้อยนึง คิดอยากลองใส่แครอทดิบลงไป คนใส่นำกัน หลังจากใส่เครื่องเคียงเครื่องปรุงของเราครบทุกอย่างแล้วเราก็สิมาคนให้มันเข้ากัน เราก็คนไปคนมาแบบนี้แหละทุกคน คนให้เครื่องปรุงของเรามันเข้ากัน เครื่องปรุงผักของเราเข้ากันได้ที่ก็จะหน้าตาประมาณนี้ คิดว่าหลายคนก็น่าจะยังบ่เคยได้กินเทื่อ แต่สำหรับข้อยแม่นแซ่บที่สุดทุกคนผักอันนี้นะ ถ้าว่าให้คะแนนก็สิให้เต็มสิบเลย หอมๆทุกคน เด้อข้อยสิชิมรสชาติเบิ่งว่ามันสิแซ่บละบ่ รสชาติพอดีแซ่บเลย หลังจากแล้วแล้วเราก็สิไปเกียมใส่จานแล้วบัดนี้นะ ซุปผักหญ้าควายของเฮากับมื้อนี้ก็แล้วแล้ว กินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็แซ่บแซ่บ หมดข้าวถ้วยใหญ่พุ่นแหละทุกคน ซุปออกมาก็หน้าตาสีสันประมาณนี้ เฮาใส่แครอทลงไปนำมันก็จะเพิ่มสีสันได้น้อยนึงทุกคน เป็นตาแซ่บอยู่บ่ มาเด้อบัดนี้ข้อยก็สิไปกินโซแล้วเด้อทุกคน ย้านซุมเจ้าบ่เชื่อข้อยสิกินให้เบิ่ง
นี่ทุกคน ย้านซุมเจ้าบ่เชื่อว่าข้อยกินแท้ ผักหญ้าควาย ผักควาย อืม แซ่บหลายทุกคน หอม มันจะหอมหลายผักอันนี้นะ